ข้อมูลจากตารางนะคะ โจทย์ถามว่าพศใด มีปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดนะคะ มีพศ 2556 พศ 2557 พศ 2558 พศ 2559 ปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด นะคะ ส่งออกข้าวมากที่สุด อันนี้ประมาณ 6 ล้านตัน อันนี้ 10 ล้านตัน อันนี้ 9 ล้านตันนะคะ 9 ล้านตัน ที่มากที่สุดก็คือ 10,969,370 ตัน นะคะ ก็คือ ในปีพศอะไรนั่นเองคะพศ 2557 มีปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดคะ ในปีพศ 2557 คิดเป็นมูลค่า นะคะ เราก็เขียนตามเลยค่ะ ก็คือ 174,852 ล้านบาท